โครงการบ้านเคหะกตัญญูคลองหลวงหนึ่ง บ้านสำหรับผู้สูงอายุ พัฒนาโครงการโดยการเคหะแห่งชาติ ที่ตั้งโครงการริมถนนเลียบคลองสี่ ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก ห้าจุดแปด กิโลเมตร และห่างจากถนนคลองหลวง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สามารถเดินทางเชื่อมต่อถนนคลองหลวง และถนนรังสิตนครนายกได้ง่าย สำหรับทำเลย่านถนนเลียบคลองรังสิต ถือเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่ของกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลโซนเหนือ มีการคมนาคมที่สะดวกสบาย เชื่อมต่อถนนหลักอื่นๆได้สะดวก ทั้งถนนพหลโยธิน ถนนวิภาวดีรังสิต นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วน ถนนกาญจนาภิเษก และวงแหวนรอบนอก และเชื่อมต่อโทเวย์ได้สะดวก สามารถเดินทางเข้าออกเมือง หรือเชื่อมต่อไปยังทำเลอื่นๆได้ อีกทั้งยังแวดล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกรอบๆพื้นที่ ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ Tesco Lotus Big C หรือจะเป็นห้างขนาดใหญ่ อย่าง Future Park รังสิต เซียร์รังสิต และเมเจอร์รังสิต รวมทั้งสถานศึกษาและโรงพยาบาลชื่อดังหลายแห่ง เช่น โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โรงพยาบาลธัญบุรี โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสอง สนามกอล์ฟกรุงกวี สวนสนุก Dream World ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้การใช้ชีวิตอยู่อาศัยง่ายและสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น บ้านเคหะกตัญญูคลองหลวง พัฒนาบนที่ดินทั้งหมด สามสิบเก้า ไร่ เป็นบ้านแฝดชั้นเดียวและ สอง ชั้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยูนิต มีแบบบ้านให้เลือกดังนี้ แบบ A บ้านแฝดชั้นเดียว ขนาดที่ดิน สามสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย เจ็ดสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ และจอดรถได้ หนึ่ง คัน แบบ B บ้านแฝดสองชั้น ขนาดที่ดิน สามสิบเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และจอดรถได้ หนึ่ง คัน แบบ C บ้านแฝดสองชั้น ขนาดที่ดิน สี่สิบสองจุดห้าศูนย์ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และจอดรถได้ หนึ่ง คัน บรรยากาศภายในโครงการ ออกแบบโครงการโดยเน้นเชื่อมต่อการอยู่อาศัยไปกับพื้นที่สวนส่วนกลาง Link Space Garden สร้างบรรยากาศให้น่าอยู่มากขึ้น ตัวบ้านออกแบบตามแนวคิด Universal Design ที่คำนึงถึงการอยู่ร่วมกันของทุกช่วงวัย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ การเคหะแห่งชาติ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด หก หรือที่ call center หนึ่งหกหนึ่งห้า หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช